สวัสดีค่ะ ต้องทำอะไรใช่ไหม
อ๋อ อันนี้เริ่มถ่ายหรือยังครับ
ถ่ายแล้วจ้า
สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะเราก็อยู่ที่ เขานาในหลวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเขาที่หก ที่อะไรเหมือนกันนะ
พุทธศิลาวดี
ศิลาวดีศิลาวลึง
ศิลาวลึงนั้นไม่ใช่แล้วมั้ง
มัน ใช่ไหมมันศิวลึงนี่ปะ
เออ ประมาณนั้น
<laughs> เป็นศิลาวดีนะครับ อันนี้ก็สูงสูงมาก ด้านบนก็จะมีนางแบบมืออาชีพนะครับมิสโค้ชอัพสมาย โอ้โหยิ้มสวยมาก นางก็เป็นแบบว่า นางงามจากทางเอกวาดอร์อะไรเงี้ยเขาส่งมานะครับ
เอกมโนโทจินตนาการไหมคะ
ก็น่า
Yes sir ด้วย
ประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างมีเงื่อนงำเนาะ
อืมเงื่อนงำค่ะ
อุ้ยไม่ใช่โทษถูกภาษาไทย เรียนแต่ภาษาพูไทยมาก
ก็คือสบายแล้วนะหลับสบายเลยลมเย็น
อ่า
นะลมเย็นหลับสบาย หลับปุ้ยเลยอืม
7 เดือน 10 กิโล
จริงๆต้องลอดอุโมงค์ด้วย